เอาละครับมาดูเรื่องของการทำประตูวาร์ปกันเนาะว่าทำยังไงได้บ้างใน Roblox จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะง่ายนะ เดี๋ยวผมจะทำแบบกรณีเราไม่เขียนสคริปต์เลยละกันอืมกรณีเราไม่เขียนสคริปต์เลยนะครับผมเรา new ทุกอย่างมาใหม่เลยนะ เพื่อจะได้เริ่มต้นไปพร้อมกัน เราไปที่ตัว View ครับ แล้วก็ Toolbox แล้วก็ search ว่า Portal นะครับ ในส่วนของโมเดลนะ มันจะมี Portal Enter ครับ มันก็จะไปค้นหาสิ่งที่เป็น Portal ออกมา ผมจะเอาอันที่มีสคริปต์แล้วก็แบบพร้อมใช้งานเลยนะครับ คือตัวนี้นะ มันจะมีบอกว่า has script อ่า โอเค เราก็ลากลงมาเลยครับ ปึ้ง มันก็จะบอกว่าเออมีสคริปต์อยู่ในนี้นะ อนุญาตไหมอ่า เราก็อนุญาตไปนะครับ แล้วเราก็กด play mechanic มันคือว่าเราไปแตะประตูไหนจะวาร์ปอีกประตูหนึ่งนี่นะฮะ ก็เป็น mechanic ง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ทำโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ด เดี๋ยวเราจะทำการลบทิ้งก่อนนะครับ กด stop ไปแล้วก็ลบอันนี้ทิ้งนะ อืม เราจะหาประตูวาร์ปที่เราจะเขียนสคริปต์มันเองนะครับ ในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเลือกก่อนนะว่าใช้ประตูแบบไหนดีอ่าอ๋อโอเค อันนี้ดีกว่า อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าไม่มีสคริปต์นะครับ มันจะบอกไม่มีสคริปต์อืม อันนี้ผมจะวางไว้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ โอเค วางไว้นี่แหละ แล้วก็ อ่า ปิดอันนี้ไปก่อนเนาะ ปิดไปก่อน แล้วก็ทำการ rename มันนะครับ ชื่อว่า one แล้วก็ copy มานะครับผม ชื่อว่า two กด เอฟ สอง เพื่อ rename นะครับ อ่า ผมจะทำการไปที่เครื่องมือในการ move เราจะทำการ move ไอ้ตรงนี้ออกไป ให้มันมีความห่างกันประมาณนี้แล้วกันนะ ประตูหนึ่งไปประตูสอง ประตูสองไปประตูหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ อ่า โอเค ทีนี้เราจะทำการลองกด play ก่อนว่าเราลากมาแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราลองกด play ดูก่อน ค่อยๆไป เห็นไหมว่าจะมีเสียงชึง เสียงเนี่ยมาจากตัวเอฟเฟกต์นะฮะ ตัวเอฟเฟกต์ของ อ่า โมเดลที่เขาสร้างขึ้นมา อ่า จะเห็นว่าพอเรากระโดดไปแตะก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีสคริปต์นะ มันจะเป็นโมเดลตั้งเอาไว้สวยๆ ธรรมดานะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำให้เป็นระเบียบมากขึ้นนิดนึงนะ โดยการที่เราจะสร้างโฟลเดอร์ครับ โอเค เราจะเอาสองสิ่งนี้นะครับ ลากใส่ในโฟลเดอร์นะ อืม ทีนี้ในส่วนของสคริปต์เราเนี่ยจะอยู่ในตัว Portal ตัวนี้นะครับ ทำการสร้างสคริปต์ขึ้นมานะ สร้างสคริปต์ขึ้นมาเสร็จปั๊บ สคริปต์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าสร้างผิดที่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน parent ไปไปไม่ถูกนะ อยู่ที่นี่นะครับ ทีนี้ผมจะคลี่ตัวของโมเดลมาก่อนว่า ส่วนประกอบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ เราจะได้เขียนสคริปต์เข้าไปถูกว่า ตัวละครเราไป interact อะไร แล้วให้เกิดอะไรนะครับ โอเค เรามาดูตัวที่หนึ่งกันคือฝั่งนี้นะครับ เราก็ดูประกอบไปด้วย จะมีเห็นว่ามี sphere อยู่เห็นไหมครับ มี sphere อยู่ เราจะใช้ sphere ตัวเนี้ยเป็นตัว interact คือมีการแบบเดินเข้าไปแบบแตะได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาดู attribute กันนิดนึงนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็จะเป็นตัวประเภทที่เป็น part นี่แหละครับ property ที่เป็น part แล้วก็อ่าชื่อเป็น sphere เนาะอ๋อชื่อเป็น sphere นี่ครับ ชื่อเป็น sphere โอเค อ่า แล้วก็บอกเลยว่าตัว parent ก็คือว่ามันอยู่ภายใต้ตัว Portal หนึ่งเนาะ โอเค อ่า ถูก set anchored ไว้นะครับ โอเค แล้วก็ can collide นะครับ can collide คือว่าเราทะลุได้นะ ไม่ได้แบบว่าชนมันแล้วแบบเป็นของแข็งอะ่ะ มันจะทะลุได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าจะมีตัวของอ่าคุณสมบัติของมันก็คือว่า can touch นั่นคือหมายถึงว่าเราสามารถที่จะเช็คได้ว่าอะไรที่ไปชนมันนะครับผม แล้วก็อนุญาตให้เขียนสคริปต์ในการเช็คชนนะอืม ถ้ากรณีเป็น Object ที่ไม่มีการ interact ใด ๆ ทั้งสิ้นนะ ไม่ใด ๆ ทั้งสิ้น ให้ติ๊กออกก็ดีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการแบบ store หน่วยความจำเอาไว้เตรียมว่ามีการเช็คหรือเปล่าประมาณนี้ครับ อืม อันนี้ผมอธิบายเอาไว้แบบเป็นนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ คุณสมบัติตัวที่สองจะไม่ต่างกันเลยเนาะ มี sphere เหมือนกัน เอาละ ต่อมานะครับ เราจะทำการ อ่า เรารู้ use case อยู่แล้ว ว่าเราต้องการให้ตัวละครเราอะไปแตะที่ตัวของ sphere ตัวนี้ แล้วให้ไปอีกมิติหนึ่งนะฮะ จาก Portal หนึ่งเป็น Portal สอง Portal สองเป็น Portal หนึ่งโอเคนะครับ เราจะเริ่มการเขียนสคริปต์กันเลยนะครับ การเขียนสคริปต์เนี่ย เราจะต้องอ้างอิงไปที่ตัวของ Portal หลักก่อน นั่นก็คือตัวของ Portal Portal ตัวนี้นะครับ Portal ตัวนี้นะครับ ไป Portal หลักก่อน ก็คืออ้างอิงถึงสคริปต์เราอะสคริปต์หลัก ก็คือเรา เราบอกว่าใน Portal เนี่ย ตัวนี้เนี่ย มัน มันมี Portal กี่ตัวแล้วกันนะครับ ก็คือเราก็เช็คก่อน parent อ่า เราอ้างอิงถึงตัวสคริปต์เราที่แปะอยู่นะครับ ว่าสิ่งที่แปะอยู่เนี่ย อ้างอิงถึง Object ภายในอะไรได้บ้าง เราจะอ้างอิงไปถึงตัวของ Portal หนึ่ง นะครับ เราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่ออ้างอิงถึงนะ Portal หนึ่ง เท่ากับ เราก็เรียก Portal ก่อนนะครับ dot ด้วย อ่า Portal หนึ่ง ได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็เราจะสร้างอีกตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะอ้างอิงไปถึง Portal สอง นะครับ ตอนนี้เราอ้างอิงได้ถึง สอง ตัวนี้แล้วเนาะ เราอ้างอิงถึง สอง ตัวนี้แล้วว่า เราจะทำการอ้างอิงสคริปต์ สคริปต์เราอ้างอิงไปถึงตัว Object ภายในนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาเช็คว่ามีการชนหรือยังนะฮะ ชนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ Debounce นะครับ มีการกระแทก มีการชนจริงหรือเปล่า ถ้าชนแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเนี่ย อันนี้คือตัวแปรที่เราเอาไว้เช็คนะครับ โอเค ต่อมาเราจะทำสคริปต์ที่อ้างอิงถึงตัวละครของเรานะครับ เราต้องเช็คอีเวนต์ก่อนว่า คือเรียกว่าไงดีอะเช็คก่อนว่า คล้ายๆเหมือนกับว่าถ้าเป็นเว็บไซต์มันเหมือนกับว่า document ready อะเหมือนกับว่าทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะ เราก็อ้างอิงถึงตัวละครเราเนาะ อ้างอิงถึงตัวละครเราในการว่าเออตัวละครเราเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นหรือยังในซีนนะฮะ เราก็ใช้วิธีการอ้างอิงโดยเรียก player แล้วก็ในตัวฟังก์ชันนี้เรา enter ได้เลยนะครับ ซึ่งในเหตุการณ์ตัวนี้เห็นไหมมันจะมี <laughs> มันจะมีตัวอย่างอ้างอิงให้เลย โอเค มันจะ มันจะเป็นการเช็คอีเวนต์ว่าตัวละครเราอ่ะมีการเพิ่มเข้ามาในซีนแล้วนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราจะอ้างอิงไปที่ character เราจะอ้างอิงไปที่ player นะครับ player ตัวนี้ว่า character เราพร้อมหรือยังนะครับ character ก็คือเหมือนกับว่า อ่า หัวตัวแขนอะไรพวกเนี้ย อืม พร้อมหรือยัง แล้วก็ตามตัวอย่างนี้จะมีการอ้างอิงนะครับ ถึง อีเวนท์ที่เป็น character added นะครับ ตรงนี้ คือผมดูตามตัวอย่าง document ฝรั่งมาเนี่ย ไอ้ตรง character added เนี่ย มันเหมือนกับว่าเช็คว่าตัวละครเราอ่ะ มันแบบพร้อมแล้วจริงๆอ่ะ อืม เป็นอีเวนต์ในการแบบโหลดเต็มแล้วมันออกมา อืม แล้วก็ตัวของ character คือ confirm ว่าตัว property ข้างในที่คุณสมบัติที่เป็น character อ่ะ มันมีอยู่จริงนะครับ ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราก็อ้างอิงถึง character ได้แล้วเนาะอืมในตัวของตัวแปรนี้นะ แต่ว่าเรายังไม่ใช้นะครับนะตอนนี้ยังไม่ใช้ เราแค่อ้างอิงถึงถึงอ่า character ข้างในเฉยอืมคราวนี้เราจะเรียกเช็คนะครับ การชนละว่าถ้าตัวละครเราอะไปชนกับ Portal หนึ่งเกิดอะไรขึ้น วิธีการคือเราจะอ้างอิงไปที่ Portal หนึ่งนะครับ ไปที่ sphere ด้วย เราอ้างอ้างอิงไปที่ sphere เพราะว่า sphere เนี่ยคือจุดที่ตัวเราไป interact กับมัน แล้วก็อ่าเกิดการ action บางอย่างแล้วกันนะครับอ่าเราก็ใส่ event touched ไป แล้วก็ connect นะครับ ใน connect เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันในการรับที่ชื่อว่า hit นะฮะ hit นี่คือหมายถึงว่าเราไปกระแทกกับอะไรแล้วกันนะฮะ อ่า เราก็ใส่เงื่อนไขต่อนะครับอ่ามันชอบติดงี้ด้วยเลย โอเค if ตัวนี้นะฮะ hit dot parent ก็คือว่าไปชนกับตัวแล้วก็อ่า find first child ถ้าสิ่งที่มาชนกับ portal อ่ะเป็น humanoid นะฮะ ก็คือตัวละครนี่แหละ humanoid อ่า and ไอตัว bounce เป็น false นะฮะ debounce เป็น false ให้เขาทำเงื่อนไขนี้ พอทำเงื่อนไขนี้เสร็จปั๊บเนี่ย เราจะทำให้ เราจะทำให้ debounce อ่ะเป็น true คือว่ามีการมีการชนแล้วนะครับผม อ่าเราก็เช็คต่อไปว่าเออมันมีการชนแล้ว ฉะนั้นคือถ้าเป็น true เนี่ย พอมันกระแทกเป็น true ปั๊บเนี่ย พอเราไปกระแทกเดิมซ้ำที่เดิมทันที มันจะไม่เข้าเงื่อนไขนี้ เพราะว่า debounce อ่ะมันเป็น true อยู่นะฮะ step ตามนี้ คราวนี้เนี่ยเราจะทำการบอก character ตัวละครก่อนเนาะว่า move move to portal to ไปที่ sphere ก็คือไอ้ตำแหน่งวงกลมของของประตูที่สองอืมตำแหน่งนั้นนะฮะ ตัวละครเรา move ไปตัวที่สองปึ้ง แล้วเราก็ wait ไว้ที่ อ่าหนึ่งวินาทีแล้วกัน คือถ้าเรากระแทกแล้วไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งทันทีใช่ไหมครับผม ถ้าเราไม่ไม่หน่วงเวลาเนี่ย กลายเป็นว่าพอเราไปกระแทกซ้ำมันจะกลับไปกลับมานะฮะ เราก็ต้องมีการหน่วงนิดนึงเพื่อให้แบบเราออกไปที่อื่นก่อน แล้วค่อยเข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะ เข้าเข้ามาชนใหม่นะฮะ พอจบ process เสร็จปั๊บหลังจากหนึ่งวินาทีเราก็ debounce เป็น false นั่นก็คือว่าอนุญาตให้สามารถแบบทำงานคำสั่งกระแทกนี้ได้อีกรอบหนึ่งโอเคเนาะ เราจะลองทำคำสั่งนี้ก่อนนะครับ โดยการที่สคริปต์เราเขียนเสร็จแล้วเนาะ เราจะลอง play กันดู เอาละนี่คือประตูที่หนึ่งนะ อ่า เออ first child มี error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  เขาบอกว่า อ๋อโอเค โอเค โถ ผมก็ไปดูไอ้ฟังก์ชันข้างในนี้ตั้งนาน เขาบอกว่าเราใช้ dot ไม่ได้นะครับผม จะต้อง call เป็นตัวนี้นะฮะ เป็น event เนาะ อืม ตัวนี้ อ่า call ตัวนี้เป็น อ่า เป็นสองจุดตัวนี้นะครับ โอเค เอาใหม่ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ รอหนึ่งวินาทีกระโดดไปใหม่ อ่า วาร์ปแล้วนะฮะ ตอนนี้ อืม โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะทำสคริปต์เดียวกันเลย แต่ว่าเป็นอีกประตูหนึ่ง อันนี้ก็ move มา one อ่า วาร์ปกลับไปประตูที่หนึ่ง เรียบร้อย โอเค อย่างที่บอกครับผมว่าตัวอย่างในการทำไอ้ตัวเนี้ย ถ้ากรณีแบบว่าเราไปใช้สคริปต์ของเขาหรือว่า object เขาเลยเนี่ย มันอาจจะแบบว่าแบบไม่ได้ อ่ะมันก็ใช้ได้แหละ อ่า แล้วก็ต้องการตอบโจทย์แค่นี้เพียงแต่ว่าถ้าเราเขียนสคริปต์อะ เราก็จะดูที่มาของมัน เผื่ออยากเขียนเงื่อนไขอะไรเพิ่มในขณะที่กำลังวาร์ปอยู่ เราก็สามารถปรับได้ แล้วก็อาจจะปรับว่าวาร์ปเสร็จปั๊บย้ายไปอีกที่หนึ่งก็ได้เผื่ออะไรเงี้ย แกน Z อย่างตอน position ตรงเนี้ยอาจจะเผื่อแบบแกน X แบบเหยียบไปอีกก็ได้แล้วแต่เราเนอะ ประมาณนี้ อย่างเช่นว่าประตูอยู่ที่เดิมแล้วเราอยากจะให้มันเลื่อนมาอยู่ข้างหน้านิดนึงอะไรเงี้ย เราก็ปรับแกน Z ตรงนี้ได้นะครับ ว่าตอนที่มันวาร์ปกลับมาให้มันห่างจากประตูเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือประโยชน์เนาะของเรื่องการเขียนสคริปต์ในตัวของ Portal ถ้าหากว่าผมมีทริคอะไรใหม่ๆ หรือไม่ก็เกี่ยวกับความรู้ใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาแชร์ลงที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ยังไงรบกวนฝากแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ต่อผู้ที่สนใจเรื่องเรื่องนี้นะครับ